งานวิจัยเผยกบเพศเมียมักแกล้งตายเพื่อเอาตัวรอดในฤดูผสมพันธุ์ หลังถูกเพศผู้รุมจนอาจเหนื่อยตายได้จริง งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Royal Society Open Science โอ้โห เป็นงานวิจัยที่ถึงขนาดแบบได้ตีพิมพ์ในวารสารทางด้านวิทยาศาสตร์เลยเหรอ แสดงว่าแบบมี peer review กันมาเยอะแล้วเหรอ เผยว่ากบยุโรปเพศเมียจะแกล้งตายเพื่อหลบหนีจากตัวผู้ที่จู่โจมอย่างดุเดือดในฤดูผสมพันธุ์ ด้วยการปล่อยตัวให้แข็งนิ่งลอยหงายและกั้นหายใจ กลยุทธ์การเอาตัวรอดขั้นสุดนี้เรียกว่า Tonic Immobility สะท้อนถึงแรงกดดันมหาศาลที่เพศเมียต้องเผชิญในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ปกติแล้วในฤดูผสมพันธุ์ กบตัวผู้หลายสิบตัวมักจะรวมตัวกันลุมทึ้งที่ตัวเมียตัวเดียว จนกองพะเนินเรียกว่า mating ball ผลคือกบเพศเมียบางตัวจมน้ำจากการถูกเกาะแน่นหรือเหนื่อยล้าจนตายได้จริงๆ กบเพศเมียเหล่านี้จึงต้องหาวิธีเอาตัวรอดมากมาย เพื่อหลบหลีกการผสมพันธุ์กับเหล่ากบหนุ่มจอมหื่น เช่น หมุนตัวดิ้นแรงๆ เพื่อสลัดกบเพศผู้ทิ้ง บ้างก็ส่งเสียงร้องแหลม คล้ายเสียงกบตัวผู้เพื่อสร้างความสับสน แต่ที่พีคที่สุดคือการแกล้งตายนี่แหละ งานวิจัยยังพบอีกว่ากบเพศเมียตัวเล็กๆ มักใช้ทั้ง3วิธีร่วมกัน เหมือนมีชุดเอาตัวรอดครบเซต ซึ่งน่าจะสะท้อนว่า กบตัวเล็กหรืออายุน้อยต้องหาทางป้องกันตัวมากกว่าพวกตัวใหญ่ และที่สำคัญคือมันได้ผลจริงเสียด้วย แม้พฤติกรรมแกล้งตายหรือที่เรียกว่า Tonic Immobility จะเคยถูกบันทึกไว้ในสัตว์สะเทินบกสะเทินน้ำมาก่อน แต่ก็แทบไม่เคยพบในสถานการณ์ผสมพันธุ์แบบนี้มาก่อน อ๋อ คือปกติแกล้งตายอาจจะแบบแกล้งตายเพื่อหนีนักล่า อันนี้แกล้งตายเพื่อหนีพวกกบหื่นเนอะ หูย นักวิทยาศาสตร์เลยเชื่อว่าปรากฏการณ์นี้อาจฝังรากลึกอยู่ในวิวัฒนาการของกบ เพราะพวกเขาไปเจอเอกสารเก่าแก่จากศตวรรษที่ 18 ที่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเคยบรรยายถึงพฤติกรรมคล้ายกันไว้อย่างละเอียด ซึ่งแปลว่าเราอาจรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้ว แต่กลับลืมไปนานกว่า 250 ปี กบพวกนี้คือมันแกล้งตายมานานแล้วมันไม่ได้เพิ่งมาแกล้งตายด้วย ไม่ได้เป็นพฤติกรรมใหม่ อย่างไรก็ตามแม้การทดลองล่าสุดจะทดลองในห้องแลบที่ควบคุมสภาพแวดล้อมไว้ ไม่ได้จำลองความโกลาหลในธรรมชาติได้ทั้งหมด แต่มันก็เปิดโอกาสให้เราได้คิดทบทวนพลวัตกระบวนการสืบพันธุ์ของกบ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ผู้คนมักเชื่อว่าในกบสายพันธุ์ที่ตัวผู้มีการแข่งขันกันสูง ตัวเมียจะไม่มีสิทธิ์เลือกหรือปฏิเสธใดๆเลย แต่การค้นพบครั้งนี้กำลังท้าทายความเชื่อเก่าๆเหล่านั้นว่า ถ้าฉันไม่อยากทำก็อย่าหวังว่าเธอจะมีสิทธิ์กบยัง my body my choice มนุษย์ดูไว้นะ my body my choice แม่นี่ผมขอถามลักกี้ว่าไงลักกี้ไม่เคยแกล้งตายใช่ไหมครับ ไม่เคยลักกี้แกล้งตายเลย กบตัวผู้100ตัว เฮ้ย มีคนแกล้งตายปะเนี่ย